สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับตั้มทีวียามเช้านะครับตีห้ากว่านะครับผมตีห้ากว่าจะหกโมงแล้วนะครับผม อ่าวันนี้มาอัปเดตไก่กับเป็ดให้ดูนะครับ เยอะมากครับผมนี่นะครับ เยอะมากครับผม นี่นะครับ ขังไว้ในนี้ก็มีนะครับผม <laughs> ครับมีตัวหนึ่งบินออกไปข้างนอกครับตัวนั้นบินเข้าต้องตัดปีก นี่นะครับ เขาไปกินอ่าต้นกล้วยครับ พาไปดู นี่ กินต้นกล้วยครับผม ผม พาไปดูอ่าสวนผักนะครับผม มาผมขังไว้เต็มนี่แหละครับผม ตัวนี้มันพาลูกมันมานอนตรงไอ้ ที่จอดรถขี้เต็มเลย ครับ วันนี้ไม่ค่อยมีลมเท่าไหร่นะครับ วันนี้พามาอัปเดตสวนผักครับผม <laughs> พอดีย้ายมาจากหน้าบ้านนะผมนี่ต้นมะเขือเริ่มสวยแล้วนะครับ นี่นะครับมะเขือออกลูกแล้วนะผม มะเขือนะครับ มะเขือ ครับมะเขือเทศมะเขือเทศนะครับ นี่นะครับ นี่ต้นพริกนะครับผม พริกลูกดกมากครับผมปลูกในกระถางยางรถยนต์ครับผม ย้ายมาจากหน้าบ้านนะครับผม นี่นะครับ ก็กำลังฟื้นฟูนะครับปลูกถางหญ้านะครับ อันนี้ก็คือต้นถั่วนะครับผมถั่วฝักยาวนะครับผมกำลังเลื้อยขึ้นนะครับ อัปเดตตอนเช้าๆนี่นะครับ กำลังขึ้นพอดีเลยนะครับ แล้วก็มะนาวนะครับ มะนาวมีลูกแล้วครับผม นี่นะครับ มะนาวที่พ่อตาแกตอนมาจาก ต้นหน้าบ้าน อันนี้คือต้นมะเขือนะครับ นี่นะครับ ต้นมะกรูด มาดูนะครับ อันนี้ตัดแต่งใบมันเนาะ อันนี้คืออ่า อะไรนะ คล้ายๆคะน้าน่ะเรียกอะไร นี่นะครับ ออกลูกแล้วนี่มีหน่วยแล้วนะครับมะนาวนะครับ นี่คือต้นมะเขือนะครับ นี่ก็ต้นถั่วนะครับ ผักบุ้งตัดกินแล้วนะครับรอบรอบหนึ่งนะครับผม ผักบุ้งกินแล้ว นี่ก็เหี่ยวกำลังฟื้นฟูนะครับ อ๋อต้นมูเล่นะครับ คะน้ามูเล่นะครับ นี่นะครับคะน้ามูเล่นะครับผม กำลังฟื้นฟูอ่าอันนี้น่าจะเป็น อะไรเนาะ วอเตอร์เกรดอะไรนี่แหละมั้ง นะครับ กำลังปลูกเพิ่งปลูกแฟนปลูกเมื่อวานครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอ่า ยายไปยามตุ้มนะครับผม ครับ ครับท่านผู้ชมนะครับ ไม่รู้จะไปทันหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าผมจะเอาจักรยานมาแต่นี่ยางแบนนะผมผมก็เลยปั๊มลมเสร็จแล้วก็เติมลมนะครับ เติมลมจักรยาน ไม่รู้จะไปทันยายหรือเปล่านะครับถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไรเนาะ พาออกกำลังกายเล่นนะครับ ลมแรงมากครับผม จักรยาน นี่พาปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับผม ไม่รู้ทันหรือเปล่า ไม่รู้ยายแกใส่ที่ไหนนะไม่รู้นะ คาดว่าทางนี้แหละก็เลยมาทางนี้เนาะ จะมีสะพานไม้นะผม ขับรถกระบะผ่านได้นะผมตรงนี้ ทางเป็นน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็นป่านิดนึงนะผมเป็นป่านิดนึง นี่ก็เป็นทางห้วยนะครับ น่าจะไปคนละทางหรือเปล่า น่าจะไปใส่อีกที่หนึ่งหรือเปล่า มาผิดทางแน่นอนเลย น่าจะมาผิดทางแน่นอนครับ ถ้าไม่ใช่ก็ ถ้าแกไม่ได้มาที่นี่ก็ไม่ว่ากันนะครับผม เพราะว่ามีนาสองที่เนาะแกอาจจะไปอีกที่หนึ่งนะครับ ผมมาไม่ทันแก ยังไม่มีเวลาว่างมาตัดหญ้าตัดใหญ่นะครับ มีแต่งานซ่อมครับเมื่อวานก็ซ่อมไปคันหนึ่ง ทั้งวันเลยนะครับ ถอดแล้วก็ประกอบใหม่ นี่นะครับผมมาผิดที่ครับผม ครับผมจริงๆด้วย ยังไม่ได้มาตัดหญ้าเลย พามาดู โอ้ฮัลโหลสุดยอดครับผมบรรยากาศนะครับ ตรงนี้เป็นอ่า ข้าวดอนะครับผมข้าวดอนะครับ อยู่บ้านแถวบ้านผมเขาเรียกอัน ข้าวเบาเนาะ ข้าวสรานะ นะครับ นี่นะครับเกี่ยวเสร็จแล้วตรงนี้นะครับ เกี่ยวเสร็จแล้วหญ้ารกมากครับไฮนี่แหละเยอะรกที่สุด ก็จะเหลือไฮใหญ่นะครับ ข้าวเหนียวนะตัวนี้เป็นข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเจ้าอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวหนึ่ง สอง สามสี่เหลืออีกสี่ไฮนะครับผมสี่ไฮ แต่ว่ามันยังไม่สุกเนาะมันเขียวๆอยู่นะครับ ยังไม่สุกเท่าไหร่เลยนะครับ อันนี้ก็บรรยากาศอันนี้คือสนามหญ้า <laughs> ไม่ใช่สนามหญ้านะครับสวนหญ้าที่ปลูกไว้นะครับก็เยอะนะครับแต่ว่าบัวยังไม่มีนะครับ น้ำในสระนะครับมาอัปเดตให้ดูนะครับ ก็ยังไม่ลดเท่าไหร่นะครับผม นี่นะยังไม่ลดนะครับผม ก็ยังเยอะอยู่นะครับปลาก็ยังเอากินหญ้าอยู่นะครับ ก็นู่นนะครับ เถียงนาไว้นอนนะครับ นี่ก็จะเป็นป่านิดนึงนะครับ ฝั่งนู้นเป็นป่ายางนะครับผม จักรยาน คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับกับบรรยากาศนะครับอ่าเย็นๆสดชื่นนะครับผม นะครับ สวัสดีครับ